Autonomy is an illusion.
เอาละค่ะทุกคนเราก็มาต่อกันที่ อี พี สอง กันเลยนะคะ อี พี นี้ดีมคิดว่าดีมจะเริ่มสร้างบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวดีมขอตัดไม้นะคะ เพื่อเคลียร์พื้นที่ในการที่เราจะสร้างบ้าน ดีมคิดว่าดีมจะสร้างประมาณตรงนี้แหละทุกคนเนาะ ใกล้ๆต้นไม้ เอ่อ สัญลักษณ์ของเรานะคะทุกคนเดี๋ยวดีมก็จะเคลียร์ตัดไม้นะคะ เคลียร์พื้นที่นิดนึง เพื่อที่เราจะสร้างบ้านกันนะคะ ดีมคิดว่าจะสร้างบ้านแบบไม่ใหญ่มากนะทุกคน แล้วก็ตัดเอาหินนี้ออกไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเกะกะ เอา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 มากัดตอนกัดกันต่อหน้าต่อตาเราเลยอ่ะ อืม หมาป่ากับหมาอันนี้ไม่ถูกกันเหรอทุกคน ดีมเพิ่งรู้ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแบบตัดไม้ไปเรื่อยๆ ไม่ตัดเยอะมากหรอกทุกคน เคลียร์ประมาณช่วงเนี้ย ให้มันว่างเนาะ แล้วเราก็จะเริ่มทำโครงบ้านกัน ดีมคิดว่าดีมจะทำไม่ใหญ่มากนะทุกคน แต่ดีมก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่หรือเปล่า เพราะว่าคำว่าไม่ใหญ่มากของดีมอะ คือสร้างไปเรื่อยๆทุกคน ฟิลมันจะแบบนึกไปเรื่อยๆใช่ปะ พอเรานึกไปเรื่อยๆปุ๊บ อ่ะ เริ่มใหญ่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว ดีมกำลังคิดว่าดีมจะตัดต้นนี้ออกหรือเปล่า เอาไปมาก็ไม่น่าจะตัดออกหรอก เพราะว่ามันเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เวลาแบบเราเดินไปทางไกลแล้วเรากลับมาบ้าน เวลาเราใกล้จะถึงบ้านมันจะได้เห็นต้นนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่า เอ้ย จะถึงบ้านแล้วนะ อย่าเดินเตลิดหรือเดินไปทางอื่นนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เออ เดี๋ยวเราก็จะมาทำไม้ไว้ แล้วเราก็จะกะว่า เออ ประมาณเท่าไหนถึงจะพออะไรประมาณนี้ อืม เผาเนื้อแกะไปกินด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ทำกล่องไว้เก็บของ เดี๋ยวเราเกิดเราตายขึ้นมาอีก มันจะได้ไม่ยากเนาะทุกคน กล่องอย่างน้อยเราก็เดินกลับมาบ้านแล้วก็มีของ อืม เพราะเตียงเราก็มีแล้ว เออ โอเค เดี๋ยวดีมเคลียร์ตรงนี้กะว่าจะวางกล่อง ปึ๊บ ทุบนี้ออก ก็เอาเนื้อแกะออกมา แล้วก็ทุบเตาออก โอเค คิดไปคิดมา เอ ไปวาง ไปวางตรงห้องโถเราดีกว่า และดรีมก็จะเอาเตากับโต๊ะคราฟนะคะ ไปวางตรงห้องโถดีกว่า วางตรงนั้น เดี๋ยวมันจะเออัดกันเกินไป โอเค ทุกคน เดี๋ยวนะ หามุม เอาตรงนี้ แล้วก็กล่องวางตรงนี้ โอเค แล้วก็เก็บของใส่เข้าไป ของมีค่าของที่เราไม่จำเป็นต้องพกติดตัวไว้เนาะทุกคน เอาไว้แบบเก็บไว้ทำฟาร์ม ทำแร่อะไรอย่างเงี้ยในอนาคต แล้วก็เก็บจะเก็บไว้นะคะ <laughs> ทุกคน โอ้ย ลิ้นเริ่มพันแล้ว โอเค เดี๋ยวครับทอดไว้เลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาถ่านไว้ในเตา มีอะไรให้เก็บอีกไหม โอเค แล้วก็ปักทอสเดี๋ยวมันเกิด แล้วก็นอน พรุ่งนี้เช้าแล้วก็จะตื่นขึ้นไปทำบ้านของเราต่อนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า อุดรูไว้แล้วก็ขุดรูออก เรามีเตียงแล้วเราไม่ต้องแบบกังวลอะไรแล้ว เราเซฟที่นี่ไว้ละ เหลือแต่ว่าอย่าไปตายนอกบ้านก็พอนะจ๊ะ อืม แล้วก็เคลียร์เริ่มเคลียร์ นี่ว่าเรียมจะสร้างตรงไหนดีวะ เออ เดี๋ยวนะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ดูแบบพื้นที่ก่อนว่าจะกะระยะประมาณตรงไหนดี อืม เอาตรงไหนดีนะ เอ เอาตรงนี้ไหม ตรง ตรงนี้ ข้างๆต้นอันนี้ เออ เดี๋ยวนะ ขอดูอีก เอาต้นนี้กว่ามันเกะกะ เดี๋ยวตัดทิ้งไปก่อน เดี๋ยวตัดต้นนี้ออกก่อนเนอะ เดินตะเลิด ตัดต้นนี้ออกเผื่อมันแบบเกะกะเกินไป แต่เรากะว่าเราจะไม่ทำใหญ่มากไง เออ เดี๋ยวเราก็ตัดเผื่อไว้เพราะพื้นที่มันก็เล็กอยู่นะ อืม อืม ประมาณ ประมาณ ตรง ตรงนี้ละกัน เออ ห่างจากต้นนั้นออกมานิดนึง แล้วก็เว้นไปอีก จึ๊บจึ๊บ ประมาณสี่บล็อก ห้าบล็อก โอเค ประมาณตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะเราจะทำเป็นแบบ เป็นบันไดขึ้น อยากได้บ้านเป็นแบบว่า เป็นบันไดขึ้นแล้วก็ มีทางเดินเข้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยหานอนละ โอเค อยากได้สักประมาณ สามสี่ บล็อก ตรงนี้ เอาตรงนี้ออก แล้วไปฝั่งนู้น เอียงไปฝั่งนู้นดีกว่า จุ๊บจุ๊บ โอเคค่ะ ดรีมก็แบบว่าเริ่มที่จะสร้างบ้านแล้วเนาะทุกคน แล้วดรีมคิดว่ามันจะแบบ เออกลัวคนดูน่าเบื่อเกินไปนะคะ เดี๋ยวดรีมขอเร่งสปีดในการสร้างบ้านแล้วกันเนาะ โอเค ดรีมก็สร้างมาได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคนกะว่าจะทำเป็นบ้านสองชั้นเนาะ ตอนนี้ เราก็จะมาขุดอันนี้เพื่อ จะติดกระจกกันก่อนนะคะ ทุกคน ชั้นที่สองเนี่ยเราก็จะตัดไม้อีกนะคะ กลัวไม้ กลัวไม้จะไม่พอ ดรีมคิดว่านะ เดี๋ยวเราขุดทรายหน้าบ้านไปก่อน แล้วก็ เอ่อ ค่อยเอาดินมาถม โอเค เดี๋ยวขุดไป กะว่าจะใส่ไม่เยอะหรอกทุกคน แล้วดรีมก็คิดว่า อยากได้กระจกเป็นสีดำนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะหาปลาหมึกได้ไหม เพราะตั้งแต่ดรีมเล่นมาดรีมไม่เห็นปลาหมึกเลยทุกคน แต่ก็เดี๋ยวจะลองเดินเดินไปหาดูแล้วกันเนาะว่า เราจะได้สีอะไรมา ได้สีไหนก็ต้องเอาสีนั้นแหละทุกคน ตามที่หาได้เนาะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันจะเข้ากับบ้านเราหรือเปล่า เดี๋ยวเอาทรายไปสักนิดนึงประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวเราเอาไป เผาทิ้งไว้นะคะ อึ๊บ อ่า อุดไว้ก่อน โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวเราเอาทรายไปเผาไว้ ใต้เหมืองก่อน เผาทรายทิ้งไว้ โอเค แล้วก็ หาดู โอเค กินก่อน แล้วเราจะออกเดินทางไปตามล่าหาสีมาย้อมกระจกกันนะจ๊ะ ชึบ อะชึบ เดี๋ยวนะ ขึ้นมา เดี๋ยวขอตัดไม้ต้นนี้ก่อน มันเกะกะตรงเหมืองอะ แล้วมันเกะกะแบบ วิว วิวบ้านเราด้วย อืม ขอเคลียร์ต้นไม้ตรงเหมืองก่อนละกันนิดนึงนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกัน ตัด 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 โอเค เดี๋ยวต้นนี้ก็ออกด้วย ก็ตัดไป ชึบ ไปชึบ ไปชึบ ชึบ ปึ๊บ โอเค โอ้ติด ติด เฮ้ย จึ๊บ จึ๊บ อืม เดี๋ยวต้นนี้ก็ตัด เราจะได้เอาไม้ไปทำบ้านด้วยนะคะ ก็ตัดไป โอเค เดี๋ยวนะ ปึ๊บ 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 อืม มีตรงไหนอีกนะที่จะเคลียร์ ต้นนี้ละกัน เวลาเดินมามันจะได้เห็นเป็นแบบ โล่งๆหน่อยเนาะทุกคน ไม่งั้นมันจะเป็นป่าเกินไปแล้วมันจะดู ไม่ค่อยออก เออ ต้นนี้ขี้เกียจจังอะ ตัดดีไหม ไม่ตัดดีกว่า เอาต้นเล็กๆ มันจะได้ดูออกนะคะทุกคนว่า เอ้ย บ้าน บ้านเราอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ตัดไป เพราะเดี๋ยวดีมก็จะ แถวเนี้ยอาจจะสร้างเป็นแบบ อะไรหลายๆอย่างอะเนาะทุกคน แล้วก็จะเล่นหาของไปเรื่อยๆ แต่คิดว่าโปรเจกต์นี้ น่าจะไม่กะจะไม่ให้มันนานมาก เราจะได้ไปเล่นอย่างอื่น ดีมอยากเล่นวันบล็อกอะทุกคน อืม แต่ยังไงก็ เดี๋ยวรอดูกันอีกที เอา pickaxe แตก เดี๋ยวขอลงไป craft pickaxe ก่อนอันนี้มาตัดไม้ต่อ แล้วก็จะได้ไปเดินหาสีมาย้อมกระจกนะจ๊ะ โอเค ไปตัดไม้ต่อ ปึ๊บ อ่ะ นี่ต้นนี้ อืม ตัดไป สักนิดสักหน่อย อืม เคลียร์ด้วยมันจะได้ ละลายไปเร็ว สลายดรอปออกไป โอเค น่าจะโล่งพอแล้วนะทุกคนประมาณนี้ เราไปดูก่อนว่าเราจะเดินไปทางไหนดีนะ อืม เดี๋ยวนะ เช็คของ โอเค ปลูกต้นไม้แถวนี้ไว้ด้วย เวลาเราแบบไม่มีไม้มันจะได้แบบตัดได้ใกล้ๆบ้าน เราตัดไม้เราก็ต้องรู้จักปลูกป่าด้วยนะทุกคน อย่าตัดอย่างเดียว ตัดแล้วเราก็ต้องปลูกด้วย เออ แต่อย่าปลูกใกล้กันมากเดี๋ยวมันโตเป็นต้นใหญ่ พอโตเป็นต้นใหญ่แล้วเราก็ขี้เกียจตัด อุ้ยกระตุย กระตุยน่ารัก มีเจ้ากระตุยด้วย โอเคเหลือต้นหนึ่ง ไปปักตรงไหนดีนะ อืม ตรงนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวนะ คิดโครงบ้านอีกก่อน จึ๊บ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  ชั้นบน ชั้นบนก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราคิดว่าจะกั้นตรงนี้เป็นระเบียง เดี๋ยวบ้านดีมจะทำมีระเบียงด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวดีมคิดว่าจะทำโครงชั้นชั้นสองให้มันเสร็จนะคะ เดี๋ยวดีมขอเร่งความเร็วเหมือนเดิมนะคะ มันจะได้ เอ่อ ไปดูอย่างอื่นกันต่อ โอเคนะคะ บ้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะทุกคนให้มันดูแบบ มีเอ่อ layer มีความแบบ สมดุลสมจริง สาม ดี อะไรนิดหน่อยดิมก็จะใส่เป็นไม้นูนๆไปเนาะโอเคเดี๋ยวเราลงมาถ้ำก่อน อึ๊บ อืมเก็บไข่เก็บของเอาไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะออก เดินทางไปเก็บสีมาย้อมกระจกแล้วนะจ๊ะ เพื่อแบบ ขายข้างทางอะไรอย่างนี้เนาะอืม มันจะได้แบบอย่างน้อยมีของอยู่บ้านนิดนึง เอาของไปแค่เล็กน้อยก็พอประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวเราเอา เอ่อโต๊ะครับไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ เอาเตียงนอนไปด้วยละกันอืม ชึบกินก่อน อืม เอาถ่านไปด้วยเผื่อท็อตไม่พอแล้วก็ครับท็อตโอเค อ่ะประมาณนี้ เอ๊ะมันจะมืดแล้วอะ ฝนตกด้วยเดี๋ยวนอนก่อนละกัน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไป มันอันตรายเราไปตอนเนี้ยเออเดี๋ยวนอนก่อน โอเค ตื่นแล้ว กลได้คอกเดียว <laughs> ไป เดี๋ยวเราออกเดินทางกันทุกคน จึ๊บจึ๊บวันนี้อากาศแจ่มใส ฝนไม่ตก เราจะไปทางไหนกันดีนะ อืม ไปทางไหนดี ทางนู้น เดินไปดูทางนู้นก่อน มันจะมีอะไรให้เราไปหรือเปล่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม เห็นแต่ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ เออ ทาง ไป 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 ไปทางนู้น ลองไปทางนู้นดู เอ ไปทางนู้นแหละ จึ๊บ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  อืม ทางนี้ ทางนี้แหละทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอสีอะไรหรือเปล่า แต่ใจจริงดีมอยากได้เป็นสีดำนะทุกคน เป็นบ้านทรงทึบอะไรอย่างเงี้ย น่าจะดูดี แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีปลาหมึกหรือเปล่าอ่ะ เพราะมันเป็นโซนน้ำแข็งเนาะ น้ำมันก็เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว ปลาหมึกน่าจะไม่อยู่ แต่เราก็จะลองเดินเดินหาดู เฮ้ย สีเหลือง เราเจอดอกไม้สีเหลือง เดี๋ยวกินเชอร์รี่กัน โอเค จึ๊บ อ้าว ตก อืม ไม่เป็นไร เอาดอกอื่น อย่างน้อยเราก็เก็บไปเผื่อไว้ เผื่อแบบมันไม่มีจริงๆ แล้วก็ใช้สีเหลืองก็น่าจะ น่าจะเข้าอยู่มั้ง อืม น่าจะได้อยู่ โอเค เราเก็บ เฮ้ย เจอนี่ด้วย พ่อค้า พ่อค้า ขอ ขอดูหน่อยว่าขายอะไร เฮ้ย ขายของไม่ ไม่ ไม่ค่อยอยากได้เลยอะ ไป เดินต่อ อืม ฆ่าแกะเอาอาหารนิดนึง ก็เอาขนแกะด้วย เอา เอา ติด ติด จึ๊บ โอเค ได้แล้ว เจอแต่สีเหลืองอะทุกคน เจอแต่ดอกไม้สีเหลืองทั้งนั้นเลย เก็บไป ได้สีเหลืองก็สีเหลืองแหละ วิ วิ เราเจอ ใช่ไหม ใช่ป้อมโจรไหม ใช่แน่ๆ เฮ้ย ทุกคน เราเจอป้อมโจรว่ะ ไอ้ยา ดีว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราแน่เลย เพราะว่าดีมเดินมาไม่ไกลมากนะคะทุกคน ว้าว ป้อมโจร น่าสนใจ เดี๋ยวกระเถิบไปไกลนิดนึง เฮ้ย เจ๊เจ๊เจ๊ปลา ฆ่าปลาเอาอาหารก่อน ไหนๆก็มาแข็งติดตรงนี้แหละ อืม เฮ้ยลาวา เดี๋ยวตกนั่นน่ะนะ แต่เราจะไม่ไปใกล้มากดีกว่าทุกคนไป เรายังไม่พร้อมที่จะบวกกับโจร มันคงจะไม่ไปปล้นบ้านเราหรอกนะ ดิมคิดว่า โอเค เราจะเดินสักพักหนึ่ง มันจะมีสีอื่นเผื่อจะมีดอกไม้ สีแดง สีชมพู อะไรอย่างนี้ แต่ที่เราเดินมาก็เห็นในสีเหลืองทั้งนั้นเลย ไม่รู้จะมีให้หรือเปล่า ลองเดินไปโซนอื่นไหม <sighs> อืม เดินต่อไป เออ ถ้าเกาะนู้น เกาะนู้นมันจะมีหรือเปล่านะ นะ จึ๊บจึ๊บ เจอดอกไม้สีเหลืองอีกแล้ว เจอแต่ดอกไม้สีเหลืองไม่มีสีอื่นให้เราบ้างเลยหรือยังไง ไม่มีทางให้เราเลือกเลยใช่ไหม เธอจะไม่มีทางให้เราเลือกสีอื่นเลยใช่ไหม แต่สีเหลืองเดียมว่ามันก็น่าจะได้ลองส่องหา เผื่อจะมีปลาหมึกหลงมาแถวนี้ ลองว่ายน้ำดูสักนิดนึง ไม่แน่ใจว่าจะมีอักเปล่า เฮ้ย ไม่เห็นวี่แววแม้แต่ปลาก็ยังไม่มีเลยทุกคน แล้วก็ อืม มันก็จะเป็นอันนั้นแล้วอะ โซนหิมะแล้วอะ โอเค เดี๋ยวดีมคิดว่าเดี๋ยวดีมตัดไปตอนที่อยู่บ้านเลยแล้วกันเนาะ มันดูแบบไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวดีมเดินหาไปสัก แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า สรุปก็ไม่มีสีอื่น นอกจากสีเหลือง ดิมก็เลยตัดสินใจกลับเลยแล้วกันเนาะทุกคน เดี๋ยวเราลองทำกระจกสีเหลืองไปใส่บ้านดูเนาะ อืม เดี๋ยวเผาขนแกะ เอ้ย เผาแกะ เอ้ย เผาเนื้อแกะ โอ้ย เผาเนื้อแกะก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เคลียร์ของนิดนึง ก็ทำผงสีออกมา แล้วเราก็จะจะทำกระจกสีเหลืองแล้วลองเอาไปแปะดู ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ชึบปะชึบ เฮ้ย ไม่มีสีอื่นเลย อืม นึกภาพก่อน อืม เดี๋ยวนะ ขอทำเป็นกระจกแผ่น ประตูคราฟอยู่ไหนล่ะ นี่ไง โอเค กระจกแผ่น ชึบ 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 อืม อ่ะ เดี๋ยวลองไปใส่ก็ได้อยู่นะทุกคน มันก็โอเคอยู่ งั้นเราก็คิดว่า ลองใส่ชั้นหนึ่งให้มันเสร็จก่อน คิดว่าน่าจะได้นะ มันก็ดูไม่ ไม่อะไรมาก ก็ดูโอเค ดูสวยอยู่ เออ ชึบ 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 อืม เดี๋ยวไปดูข้างนอกนิดนึง ทำเพิ่ม ผ่านอยู่แหละทุกคนได้ ได้เลย อืม ทำเพิ่มอีกสักนิดหน่อย แล้วก็ไปติดให้อ้อมบ้าน นิ่มจะเป็นคนที่แบบว่าทำบ้านให้มันโปร่งนะ เฉพาะในเกม แต่ในชีวิตจริงอะไม่ค่อยชอบโปร่ง ถ้า ถ้า ถ้าเกิดโปร่งนิ่มก็จะเอาผ้าม่านมาปิด ถ้าอารมณ์ไหนอยากเปิดก็เปิด เออ ยามไหนอยากอยู่มืดๆก็ปิดม่านอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าเกิดในเกมอ่ะ ดิมจะชอบแบบเห็นทิวทัศน์รอบด้าน มันดูแบบน่าดูแล้วมันก็จะดูศัตรูได้ง่ายด้วยว่าแบบ เอ มี creeper หรือเปล่านอกรอบบ้านเราอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันบึ้มบ้านเราอีกนะคะทุกคน โอเค รูตรงนี้ดีมว่าจะใส่เป็นกระจก ดีไหมอ่ะ คิดไปคิดมา เออ ปิดหมดเลยก็ได้มั้ง เนาะ ปิดหมดเลยแหละ ไม่ต้องใส่หรอกกระจกมันเยอะแล้ว โอเค ก็ได้อยู่ เราขึ้นไปชั้นสองต่อ อืม ตรงนี้ ตรงนี้อุดเลยดีไหม เพราะเรามีระเบียงตรงนู้นละ เดี๋ยวลองอุดดู ลองอุดดู โอเค มันจะได้ปะวะ ลองไปดูข้างนอกก่อนว่ามันได้ไหม อืม อืม ลงไป ลงไปข้างล่างก่อน ไปดูไกลๆ ยัง ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น โอเคไหม อืม ไม่โออะ นี่ว่าใส่เป็นกระจกดีกว่า ขึ้นไปใส่กระจกดีกว่า จุ๊บจุ๊บจุ๊บประมาณ ประมาณนี้ ทุบออก เป็นกระจกน่าจะดูดีกว่า โอเค เดี๋ยวดิมใส่กระจกชั้นสองให้มันครบเลย แล้วเราก็จะได้ทำหลังคากันเนาะ อืม โอเคค่ะ ทุกคน ดรีมคิดว่าน่าจะพอกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ กับการสร้างบ้าน อี พี สอง วันนี้เนาะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ดรีมฝากเป็นกำลังใจให้ดรีมด้วยนะ ดรีมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ดรีมขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวมาสร้างกันต่อ อี พี สาม นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย